สภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ยื่นหนังสือข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ ต่อรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์เป็นองค์กรตัวแทนของเกษตรกรทุกสาขาอาชีพ โดยจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อทำหน้าที่จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย และแนวทางในการพัฒนาแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องด้านการเกษตร ได้รวบรวมข้อมูลปัญหาความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ จัดทำเป็นข้อเสนอสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรและองค์กรเกษตรกร เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนในการพัฒนาให้บรรลุเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ สภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์จึงจัดทำข้อเสนอในเชิงนโยบาย และแนวทางในการพัฒนาแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่ง แนวทางเชิงนโยบายการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร สอง ข้อเสนอเชิงนโยบายการปฏิรูปที่ดิน สาม ข้อเสนอเชิงนโยบายด้านการแก้ปัญหาดินเสื่อมโทรม สี่ ข้อเสนอเชิงนโยบายด้านการแก้ปัญหาขาดแคลนพันธุ์พืชพันธุ์ดิน ห้า ข้อเสนอเชิงนโยบายการผลิตจัดการข้าวและชาวนาอย่างยั่งยืน หก ข้อเสนอเชิงนโยบายด้านการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของเกษตรกรและการรวมกลุ่มของเกษตรกร เจ็ด ข้อเสนอเชิงนโยบายด้านปัจจัยการผลิตราคาแพงและผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำ แปด ข้อเสนอนโยบายด้านประมงและปศุสัตว์ เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสรณีอนินบน ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมคณะ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ ได้ยื่นหนังสือ ข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ ต่อรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เพื่อเป็นข้อเสนอในเชิงนโยบายในการพัฒนาสั่งการให้ส่วนต่างๆ เร่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ให้สามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการยื่นหนังสือข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ดังกล่าว สภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ได้ติดตามประสานความคืบหน้าไปยังกรมชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ และคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และได้รับการติดต่อกลับจากกรมชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ ประสานงานมายังทางสภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ ชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัด ให้ร่วมกันดำเนินตามข้อเสนอเชิงนโยบายการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และขออนุญาตให้สมาคมชาวไร่อ้อยเขต สิบเอ็ด จังหวัดนครสวรรค์ จัดทำโครงการวางท่อสูบน้ำและส่งน้ำจากคลองอนุสาสนนนท์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยในพื้นที่กว่า สามพันสองร้อยหกสิบ ไร่ เกษตรกรผู้ได้รับผลประโยชน์จำนวน สิบแปด ราย โดยไม่ใช้งบประมาณของทางการราชการ สุดท้ายนี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร สภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์พร้อมเคียงข้างพี่น้องเกษตรกรเพื่อคุ้มครองและรักษาสิทธิประโยชน์ของเกษตรกร เพราะสภาเกษตรกรคือองค์กรของเกษตรกรโดยเกษตรกรเพื่อเกษตรกร